งวดที่แล้วมีใครถูกบ้างครับงวดที่แล้วมีใครถูกหวยบ้างเฮียวันสวัสดีครับสวัสดีครับ หน้าตาเหมือนเดิมนะ วิธีการดูก็เหมือนเดิมนะครับ3ตัวในตารางแตก2งวดติดแล้วครับเดี๋ยวมาดูงวดนี้กันพี่เดี๋ยวมาดูงวดนี้กันนะมาดูงวด1 ธันวาใครอยากเข้ากลุ่มแนวทางกดลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ อ่ะงวดนี้ครับเราจะเด่น8ครับ เพราะฉะนั้นแล้วในตารางเราจะมี8เราจะมี8เนาะ ดูนะ เราจะมี8เนาะ8เนี่ยนะครับเราได้มาจากไหนเราได้มาจากข้างบนนะครับเราได้มาจาก3ตัวบนเนาะเรามั่นใจแล้วว่างวดนี้มี8นะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูตะเกียที่ผมให้ดูเนี่ยผมให้ดูสถิติข้างบนเนาะ เรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะว่าโอกาสที่เขาจะมา2ตัวเนี่ยมาหรือเปล่าเรามาดูตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับนะ0กับ3 7 0 3มาตัวหนึ่งมา0นะครับเพื่อที่จะคัดตัวเลขให้ได้นะครับ6 9นะครับงวดนี้มีแค่6กับ9 6 9 5 0เนาะ งวดนี้ก็6ซ้ำนะครับ9ก็ไม่มีตัวสุดท้ายเนี่ย9ไม่ต่อนะ106อันนี้มาคู่นะครับคำนวณยากมากนะครับเพราะมาหมดเลยนะตัวเก่ามาหมดเลย106 106นะครับแล้วก็6ตรงนี้นะครับ6ตรงนี้นะไปออกนี่ครับ6ลงล่างนะครับ แล้วก็วันงวดนี้นะครับที่กำลังจะมาถึงก็คือ89เนาะ นะครับ89ถ้าถามว่าให้ผมวงนะแถวกลางเนี่ยนะฮะมันซ้ำหมดเลยนะครับดูนะ0ก็ซ้ำ6ก็ซ้ำ0ก็ซ้ำ อันเนี้ยนะครับมีงวดนี้นะครับ0บน0ล่างคือมันเต็มโควต้าแล้วนะครับก็เลยย้ายนะครับมาออกตัวนี้ก็คือ64จาก60มาเป็น64เนาะแล้วงวดนี้นะครับ8ก็จะกลับมาออกอีกนะครับทีนี้เราได้8ตัวบนแล้วเรามาดูข้างล่างนะครับ หวยออก75ครับ5ตรงนี้ไปออก50หวยออก50ครับ50ลดเพิ่ม1แต้มมาเป็น51นะครับพอออก15ครับพี่106 15 1บน1ล่างงวดนี้นะครับเอา0มาลงล่างแล้วเอา0มาลงล่างดูนะผมไม่อยากให้ทุกคน เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจไปย้อนไลฟ์สดผมดูนะไปย้อนไลฟ์สดผมดูได้นะครับนะ ให้ดูอย่างนี้ครับ7ซ้ำเนี่ย7ตรงนี้มาอย่างไงหาข้อมูลว่าเฮ้ยทำไมมันถึงเป็น7นะทำไมมันถึงเป็น7นะตรงนี้นะครับมันเป็นเลขที่ยังไม่มานะครับแต่0เนี่ยมันมาซ้ำ นะครับของงวดที่แล้วนะ เอางี้ผมอธิบายให้ตั้งแต่ต้นนะ2ตัวล่างนะครับผมเอาสถิติตรงไหนมาดูผมดูอย่างนี้นะครับ5เนี่ยตรงนี้นะครับจำได้ไหมที่ผมบอกว่า0เนี่ยลงล่างครับที่ผมทำอักษรชี้แบบนี้นะครับ0ลงล่างนะครับเราตั้งตรงนี้เป็น0นะครับแล้วเอา5มาประกบนะครับก็คือ50 05เนาะงวดนี้ผมให้เข้าผมจำได้นะครับพอออก05ปุ๊บงวดต่อไปครับ ทีเนี้ยจากเอาข้างบนเนี่ยมาลงข้างล่างทีเนี้ยเราจะเอาข้างล่างไปลงข้างล่างเหมือนกันก็คือเอา5กับ0เด่นไปตัวหนึ่งนะครับก็คือ5 1ทีนี้พอเอาข้างล่างไปลงข้างล่างปุ๊บงวดต่อไปครับเราเอา06ตัวท้ายตรงนี้ครับไปลงข้างล่างต่อก็คือ0กับ6มาตัวหนึ่งลดแต้มเพิ่มแต้มเป็น0507งวดนี้ผมให้เข้านะครับเอานี้ไปลงล่างทีเนี้ย พอเอานี้ไปลงล่างปุ๊บเอานี้มาลงข้างล่างต่อนะครับ7กับ0ทีเนี้ยมันไม่มาแล้ว เพราะมันเอาบนมาต่อเนื่องกัน2งวดเลยเพราะฉะนั้นแล้วงวดนี้นะครับถ้าข้างล่างนะครับผมให้นะครับเด่น8รอง4นะครับงวดนี้นะครับเด่น2ตัวนะครับก็คือ8กับ4นะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวจะงงผมเขียนตารางให้เลยดีกว่า พี่คิดง่ายๆนะตามนี้นะเลขไหนที่อยู่ในตารางเลขนั้นมีโอกาสออกทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วงวดนี้นะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับเด่น8รอง4 8 4 9นะครับ7มาเบิ้ลแล้วผมจะฟันว่าดับไหมผมจะไม่ฟันว่าดับแต่ผมจะให้เป็นเลขที่ต้องระวังนะครับผมจะไม่ฟันว่าดับแต่ผมจะให้เลขที่ต้องระวังนะครับทีนี้เรามาดูครับพี่หวยรัฐบาลไทยนะครับเขาจะออกเลขที่มันยังไม่มาอย่าง6เนี่ย1 2 3 4 6เนี่ยมาถึง4งวดแล้วนะทุกคน6เนี่ยมาถึง4งวด7เนี่ยมา2งวดติดมาล่างขึ้นบนมาบนลงล่างงวดนี้ก็มีโอกาสลงล่างเหมือนกันแต่น้อยนะครับผมจะให้เป็นตัวระวังส่วนอีก1ตัวนะครับ7 8 9เนี่ยมาหมดแล้ว6มาแล้ว6 7 8 9มาครบแล้วเหลืออะไรครับพี่ที่ยังไม่มานะครับ2 2นะ แล้วก็7ที่ผมให้ระวังผมจะใส่ไว้ในนอกตารางเลยนะครับ7 8 9ตัวเดิมครับพี่ ในตารางก็ยังมี7 8 9เหมือนเดิมครับแต่ครับผมจะให้ดูในตารางครับพี่ว่าหวยในตารางเนี่ยพี่เห็นเลขอะไรนะเอางี้ดีกว่าพี่ เห็นในตารางแล้วคำนวณได้เลขอะไรไหนลองคอมเมนต์ให้ผมดูหน่อย อ่ะคิดว่าเลขอะไร8กับ4นะครับ8เด่นรอง4นะครับ8เด่นรอง4เนาะเพราะฉะนั้นแล้วผมจะให้ดูตรงนี้นะครับงวดที่แล้วเนี่ยออก89 87เนาะ89 87นะครับแล้วก็64นะครับงวดนี้นะครับ89นะครับ ลดลงมานะครับจาก89ให้ระวังนะ ให้ระวัง87นะครับ87 1หางลอง4นะครับเรามาดูนะ4ตรงนี้เขาออก46ไปแล้วนะครับเราจะเพิ่มแต้ม ลดแต้ม46นะครับก็คือลดแต้มเนี่ยมันจะเป็น45ใช่ป่ะ45ใช่ป่ะ45 65 63ใช่ป่ะในตารางไม่มีในตารางมีอะไรพี่ เพิ่มแต้มเป็น4อะไรครับ47เพิ่มแต้มในตารางก็คือ47นะครับมันจะเพิ่มแต้มลดแต้มอยู่อย่างนี้แหละพี่ดูนะ51มา50นะครับ51มา50 69ไป75มันจะเพิ่มแต้มอยู่แต้ม2แต้มประมาณนี้60ไป70เห็นไหมครับ64มา60เห็นไหมฮะมันจะแบบเพิ่มแต้มลดแต้มอยู่แค่ไม่เท่าไหร่นะครับคือจะทิ้งคราบตัวเก่าไว้จะทิ้งคราบตัวเก่าไว้นะครับ87 47 87มาจากตรงนี้47มาจากตรงนี้9ครับ94 87 47 94นี่คือหวยรัฐบาลไทยงวดนี้ นะครับส่วน2ในตารางเนี่ยผมห้อยตูดไว้เลยนะครับห้อยตูดไว้เลยให้ห้อยตูดไว้ให้เป็นตัวระวังนะครับ ระวังครับงวดนี้ระวัง2นะครับระวัง2นะครับ2เนี่ยมันจะโผล่มาจับคู่กับเลขเก่าก็คือ28 29เนี่ยระวังให้ดีนะ28กับ29ระวังให้ดีแต่ผมให้ระวัง29นะครับ แค่นั้น3ตัวงวดที่แล้วออก7 8และ9งวดนี้ผมให้ระวัง8 4 7ดูนะ ให้ระวังงวดนี้นะครับ3ตัวเฮียตีนะครับให้ระวัง8 4 7ก็คือ8ตรงนี้4ตรงนี้7ตรงนี้7 8 9ออกไปแล้ว7 8 9ออกไปแล้วถ้า9ซ้ำให้ยกอีกหางหนึ่งนะครับเป็น9เด่น แถวแรก นะครับเป็น9ตัวแรกเนาะ9 4 2นี่คือหวยรัฐบาลไทยประจำวันที่1ธันวาครับ คำนวณโดยเฮียตีคนรักหวยครับชอบ2 3 4มากครับเฮียจัดไปครับถ้าพี่ชอบพี่ตามได้เลยครับ ผมบอกไว้ก่อนนะในตารางเนี่ยมันคือสูตรที่มันเข้าทุกงวดเนี่ยมันเข้าอยู่ในตารางนี้นะครับ 947สวยไม่ชอบ2จัดไปครับพี่ เลขในตารางนะครับเป็นเลขที่มีโอกาสมากที่สุดคือผมจะไม่ใช้ว่าผมจะไม่พูดแล้วกันว่ามันแม่นขนาดไหนแต่ให้พี่ไปย้อนดูก็ได้ไปหาตาม YouTube ก็ได้มีครบทุกงวดเลย YouTube ก็ชอบเอาข่าวไปลงนะครับ พี่เอาไปดูได้เลยนะครับว่าเลขตารางเฮียตีเนี่ยสามารถเข้าได้ติดต่อกันเป็น10 10งวดนะครับคือเข้าต่อๆกันเลยอ่ะเป็น10 10งวดนะครับ3ตัว3ตัว3ตัวคืออยู่ในตารางแทบจะทุกครั้งนะครับบางงวดถึงขั้นว่ารางวัลที่1นะครับออกในตารางทุกตัวนะครับก็มีนะฮะเพราะมันคำนวณจากเลข6ตัวครับพี่ผมบอกให้เลยนะในตารางเนี่ยคำนวณจากเลข6ตัวนะครับ2ตัวเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะผมพูดด้วยจากปากเลยนะ2ตัวผมเนี่ยแตกข้างบนซะเยอะนะครับ2ตัวเนี่ยแตกข้างบนซะเยอะนะครับส่วนใบแดงสายด่วนรัฐบาลผมถึงได้ทำใบสายด่วนรัฐบาลมาไงสายด่วนรัฐบาลจะเป็นตัวเลขที่เน้นแต่เลข2ตัวพี่สังเกตไหม อันเนี้ยมันคำนวณถ้าพี่คิดดูตั้งแต่แรกตั้งแต่ต้นคลิปพี่จะเห็นเลยว่าเลขตรงนี้มาจาก3ตัวบนแทบจะทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย งวดนี้เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นงวดนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบ2ตัวนะครับซื้อเลข2ตัวให้ดูสายด่วนสายด่วนจะเน้นไปอีกทางหนึ่งชอบไปทางเลข2ตัวล่างนะครับจะเน้นไปทาง2ตัวล่างถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้เฮียติจะรู้ว่าใบแดงสายด่วนคือใบ2ตัวล่างหวยรัฐบาลใบเต็มคือ2ตัวบน3ตัวบนออกตัวบนซะส่วนใหญ่นี่คือแนวทางผมนะใครอยากเข้ากลุ่มกดที่ลิงก์มุมซ้ายมือเข้ากลุ่มแนวทางได้เลยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะใครอยากเข้ากลุ่มแนวทางเฮียตีกดเข้ากลุ่มได้เลยมุมซ้ายมือนะครับบอกว่ามาจากไลฟ์สดมาจากเฮียตีเข้ากลุ่มแนวทางนะครับไม่ต้องเสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียวขอ5น้อยหน่อยค่ะเดี๋ยวจัดให้ครับวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมสัญญาคนดูไว้ว่างวดนี้ผมจะมาลงหวยรัฐบาลไทยให้เร็ว เอาละครับวันนี้ครับวันที่1ธันวาคม65นะครับเฮียตีคนรักหวยขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับเฮงเฮงปังปังรวยรวยทุกคนทุกท่านเนาะนะครับรับทรัพย์รับโชคทุกคนทุกท่านหวยรัฐบาลไทยเฮียตีให้แล้วนะวันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะใครที่ตามได้ก็ตามเนาะหรือว่าใครที่จะดูเพื่อเป็นแนวทางแต่ผมบอกไว้ก่อนนะสำหรับคนที่มาใหม่นะครับอันดับแรกเลยดูไลฟ์สดนี้ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดการคำนวณมันมีเข้ามีหลุดผมตั้งสถิตินี้มาเนี่ยคือเรามาดูก่อนว่าอดีตเนี่ยเราผ่านมาแล้วเราให้ไปแล้วมันเข้าหรือเปล่ามันแม่นหรือเปล่าอดีตนะครับมันจะบ่งบอกถึงอนาคตเนาะนะครับอดีตมันจะบ่งบอกถึงอนาคตว่าปังหรือแม่นหรือไม่แม่นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วควรศึกษาให้ดีศึกษาให้เยอะแล้วดูให้มั่นใจก่อนนะครับวันนี้นะครับเฮียตีคนรักหวยก็มาให้แนวทางพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้กล่าวสวัสดีทุกคนท่าน